อันนี้ป๊าป๊าเหมือนป๊าป๊ามา ถามป้าจะมาอยู่ใครอะ อยู่กับไอ้เหมียวแป๊บนึง นี่คือป๊าป๊า ถ้าป๊าป๊ามาก็จะแฝงไอ้เหมียว <laughs> เขาก็จะนอนบนที่นอนนะคะ ถ้าป๊าป๊าเขามาก็จะอยู่กับเหมียวเมียว เพราะเขารักเหมียวเมียว ดวงวิญญาณเนี่ย ถ้าเขามีที่แฝงนะ เขาก็จะแฝง ถึงเป็นสัตว์ นี่เป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่แมวเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ประเสริฐ เพราะนี่เขาเกิดภพสุดท้าย ทุกที่เป็นแมวแล้วเกิดภพสุดท้าย เดี๋ยวเขาตายปุ๊บ ถ้าเรานั่งกรรมฐานให้เขามากๆ เขาก็จะเกิดเป็นมนุษย์เลย นี่สามีที่เสียไปน่ะ ถามป้าแล้วมาอยู่ใคร ก็อยู่กับเหมียวเมียว เออ นะ จะมาอยู่กับเหมียวเมียวแป๊บหนึ่ง อ๋อย จะแฝงเหมียวเมียวแป๊บหนึ่งเหรอคะลูก ไอ้ป้าเนี่ย จะอยู่กับเหมียวเมียวแป๊บหนึ่งเหรอ เออ ถ้าอยู่กับเหมียวเมียวก็จะเดินนอนในห้อง เออ โอเค โอเค โอ้โห หมั่นไส้มากนะคะเนี่ยค่ะ นี่เขาเรียก ถ้าป๊าป๊าก็จะดื้อรั้นค่ะ เหมียวเมียวและเหมียวเมียว ขอหางเธอหน่อยได้ไหม ไม่ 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 ขอหางเธอหน่อยได้ไหม ไม่ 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 น่ารักจริงๆ ลูกสาวใครว่า เหมียวจ๋า เลียขน โอ้ย อะไรตะเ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 ตะ เดี๋ยวแม่จะไปบวชแล้วนะ เออ แม่จะไปเข้ากรรมฐานนะ เหมียวเมียวจะได้ไปเกิด เพราะเหมียวเมียวเป็นโรคใช่ป่ะ ขอเวลาสัก 3 นาที ปล่อยให้พี่เดินไปเดินมา หมั่นไส้นะ จะไปอยู่กับใครดีอะ วันนี้วันในหลวง เรานั่งให้ทุกวันอยู่แล้ว ในหลวงของแผ่นดิน นะ เขารู้ว่าใครรักเขา ใครไม่รัก เป็นเดรัจฉานนะ เขาจะรู้เลยนะ เออ คนนี้รักเขานะ คนนี้ไม่รักนะ นอนบนที่นอนเลยเนาะ หมั่นไส้ชะมัดเลย ขอหางเธอหน่อยได้ไหม ไม่ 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 หันหน้ามาหน่อยสิคะลูกคะ หนู หันหน้ามาหน่อยค่ะ เดี๋ยวแม่ลงยูทูบไหม โอเค